อ่ะตัดกลับมาก็ค่ำอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเช้าเดี๋ยวค่ำช้ำเขียวค่ำเช้าช้ำขาวค่ำค่ำไม่น่าเกี่ยวนะ เอ้ยขับรถดีๆสิเฮ้ย โอ้แท็กซี่หรืออะไรนะ
Every time I think I'm getting a handle on what's going on,
ทุกครั้งที่ฉันจะต้องรับมือกับเรื่องที่ เกิดขึ้นนี่
things just get more complicated.
มันดูเหมือนจะซับซ้อนยิ่งขึ้นไป อีก
It feels like we're always a step behind.
รู้สึกเหมือนว่า กำลังตามอยู่หนึ่งก้าวเสมอ เลย
Woodsman is the only lead we've got,
วูแมนเป็นเบาะแสเดียวที่เรามี แล้วตอนนี้
and he was one of the last people to see Faith alive.
แล้ว เขาเป็นคนสุดท้ายที่เห็นเฟสตอนที่ยังมีชีวิตอยู่
Getting some answers out of him will start to clear things up.
ก็ การได้คำตอบจาก เขาน่าจะทำให้เราเห็นอะไรชัดมาก ขึ้น
I hope you're right.
ก็หวังว่าคุณคงจะพูดถูกนะ
Bigby,
บิ๊กบี
be honest with me.
เอาตรงๆเลยนะ
Who do you think
คุณคิด ว่าใครเป็นคนทำ
did this? I know it's still early, but
ฉันรู้ว่ามันยังเร็วไปก็ใช่ไงแต่ว่าเราควร
I just
หาวูดแมนก่อนป่ะ
feel a step behind.
เราก็มุ่งไปที่วูดแมนก่อนดีกว่านะฮะ สามีไม่น่าใช่แล้ว
The Woodsman. He had the motive.
วูดแมนนั่นแหละเขามีแรงจูงใจ
He had the means.
ก็นะ ก็เอาตามเนื้อ ผ้าไปก่อนนะตอนนี้
You sound so sure that he's guilty.
ยังพิสูจน์อะไรไม่ได้เลย
I don't know if he is.
ผมไม่รู้หรอกนะว่าเขามี ความผิดจริงหรือเปล่าเพราะงี้ถึงต้องไปคุยกับเขา
That's why I need to talk to him.
ไง
I don't have the whole story.
ผมยังปะติดปะต่อไม่ได้ ทั้งหมดหรอก
Maybe he has some information that can help us out.
บางทีเรา น่าจะได้ข้อมูลที่จะช่วยเราได้ ก็ได้
Makes sense.
อืมก็ make sense ดี
That's probably the best approach.
นั่นอาจจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้ว เราต้องไปที่อะไรนะ Trip Trap Bar ใช่ไหม ติดอีก โอ้โห สถานการณ์แบบนี้มารถติด อาจจะเป็นช่วงแบบรัชเช้าก็ได้เอาเอ่อก็นะ เอาขอบคุณก็แล้วกัน
Thanks for you.
I wish there was...
ก็แย่งกันพูด ก็หวังว่าหรือขอบคุณยังไง
Sorry.
<laughs> ขอโทษทีนะ เออก็ lady first ก่อนแล้วกันนะ อ่ะเอาเลย
Go ahead.
เอาเลยเออ
I didn't mean to cut you off.
ไม่ตั้งใจจะขัดคอ
No, it's...
ไม่ไม่มันเออเป็นงำงำงำตะกุกตะกัก
It's nothing. I just...
เออก็ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่ อะไรลูก กูก็อยากรู้อ่ะ <laughs> เฮ้ย
Seeing all this today, there are fables that are struggling worse than I'd imagined.
นี่วันนี้ เนี่ย มีเฟเบิลที่ต้องดิ้นรน มากกว่า ที่คิดเอาไว้ซะอีก
We pay so much attention to the residents of the woodlands.
เราแต่สนใจผู้พักอาศัยในวูดแลนด์มาก
You forget there's a whole community out there to serve.
จนคุณลืมไป ว่ายังมีทั้งชุมชนที่เราต้องดูแล
To have to turn to
ที่ถึงกับต้องผันตัวเองไปทำอาชีพค้าประเวณี
prostitution. I, I wish there was more we could do.
ฉันก็หวัง ว่าจะมีอะไรที่เราทำได้มากกว่านี้
This isn't how I thought it would be.
นี่ไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดเอาไว้เลย
But Crane runs things his own way.
แต่ว่า เค รนก็เป็นคนดูแลในแบบของเขาอ่ะอ่ะนะ ก็ทำดีที่สุดแล้ว
Doing your best. It's all anyone can do.
คุณทำ ดีที่สุดแล้ว ทุกคน นั่นแหละเห็นได้
Obviously, you don't know what I do all day.
ชัดว่าคุณไม่รู้เลยว่าฉันทำอะไรทั้งวัน
Right now, I'm the gatekeeper,
แต่ตอนนี้ฉัน เป็นผู้ดูแลประตูแล้ว
making sure none of these disenfranchised folks are,
เพื่อ ทำให้แน่ใจว่าจะไม่มี ใครอ่าอย่างที่เขาบอกอ่ะ
as he puts it, wasting his time.
ไม่ทำให้เขาเสีย เวลา
You'll fix it.
เดี๋ยวคุณก็แก้ไขได้นะ เหมือนพอสโนมาทำคดีนี้นะฮะ เหมือนได้เห็นอะไรมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองควบคุมอะไร ไม่ได้เลยในชุมชนนะฮะ
I don't know. It's just a broken system.
ไม่รู้สิ มันเป็นระบบที่ล้ม
The fables who walk in through the back door like Bluebeard, we have all the time in the world for them.
เหลวอะ เฟเบิลที่ เดินผ่านประตู ข้างหลังมาเหมือนบลูเบียนน่ะ มีคนแบบนี้อยู่เยอะแยะ
You try and come in through the front door, through the proper channels, asking for
และ คุณก็พยายามมาทางประตูหน้า
anything, needing help.
เพื่อความถูกต้อง
Well,
เพื่อให้ ช่วยเหลือ
I turn you away.
แต่ว่าฉันก็เบือนหน้าหนี
Now things are worse off than they've ever been.
ตอนนี้ มันก็แย่กว่าครั้งไหนๆสิ
Well, that's not true.
มันก็ไม่จริงหรอกนะ
Right. We've had it worse.
ก็ใช่อ่ะ เราเคยเจอหนักกว่านี้
Not by much.
แต่มันไม่มากมายอะไรนี่
Maybe this isn't for me.
บางทีอาจจะไม่เหมาะกับฉัน ก็ได้
I thought public service was
อ่า
pure.
ยังไงดีล่ะ
You'll figure it out.
เดี๋ยวคุณ ก็คิดออกเองละนะ
You're better than I am with this political stuff.
คุณ ทำงานด้านการเมืองดีกว่าผมสิ
Well, that's not saying much.
I trust you to make the right decision.
มันก็ไม่น่าแปลกใจหรอก ผมเชื่อว่าคุณจะตัดสินใจทำสิ่งที่ถูกต้อง
I hope you're right.
หวังว่าคุณคงจะพูดถูก นี่หรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้แน่เลยฮะ มันดูไม่เหมือนเป็นคลับเป็นบาร์อะไรเลย
Uh, maybe you should handle this one.
เอ่อคุณน่าจะจัดการอันนี้เองนะ ก็ได้ ไม่มีปัญหาหรอก
Yeah,
อืมใช่
maybe I should.
ผมน่าจะเป็นคนทำ จัดไปฮะ สโนว์ก็ยังไงล่ะ เดี๋ยวติดต่อมาแล้วกัน
Bigby.
บิ๊กบี มีอะไรล่ะทีนี้
I...
อ่า ฉัน แค่บอกว่า
Just be careful.
เอ่อ ระวังตัวกันแล้วกันนะ
Please.
ขอละ ก็ได้ ก็เหมือนกันล่ะนะ
The same goes for you.
คุณก็เหมือนกัน อืมยิ้ม
I will.
แน่นอน จะไปมุ้งมิ้งแบบมันวางท่ากันเหลือเกินนะ เออ ทั้งสองคนนั่นแหละฮะ แต่ก็ใจว่าคงอยู่ในหน้าที่ฮะ คงต้องทำงานก่อนอะไรอย่างนี้ เออ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในนี้จะมีอะไร เงียบเลย Trip Tap Bar อ๋อ มีเพลงอยู่ฮะ อื้อหือ บรรยากาศนี่แบบ เคล้าคลอเคลียร์ มันก็จัดในไทยก็ดึงให้สุดเลย <laughs> จะจัดทำไมแค่นี้ เห็นหลายทีแล้ว เอ่อ มี มีคนอยู่ฮะ มีเจ๊คนนี้อยู่ แล้วนายคนนี้ท่าทางไม่ค่อยน่า ไว้ใจเลย
What do you want, Sheriff?
คุณจะเอาอะไรอะนายอำเภอ เอ่อ ก็นะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
Official Fabletown business.
ก็เรื่องของ
Oh, well, if it's official Fabletown business.
Fable Town เนี่ยแหละ เออเป็นเรื่องของทางการงั้นเหรอ
Look, I'm not even gonna ask where he is now, okay?
ฟังนะ ผมจะไม่ถามว่าเขาอยู่ ไหนนะโอเค
I just want to know the last time he was here.
แต่ผม อยากรู้ว่าครั้งสุดท้ายที่เขามานี่คือตอนไหนแค่นั้น
That's all. Who?
ใครเหรอ
I'm being nice, so try again.
นี่พูดดีๆแล้วนะ ลองอีกที
He hasn't been here for a few weeks.
เขาไม่ได้มาที่นี่สองสามอาทิตย์แล้ว
No, maybe.
เออ ก็อาจจะมั้ง
I don't know.
ไม่รู้
But yeah, he hasn't been here in a while, if he's been here at all, which
เออ แต่ เขาไม่ได้มาที่นี่สักพัก ใหญ่ๆแล้ว
I don't know.
ถ้าเขาอยู่นี่ก็คง เออ ไม่รู้สิ โอ้โห เจ๊ เป็นยังไงเนี่ยฮะ เฮ้ย มันต้องมีลับลมคมในแน่นอน
Does he tell you when to close, too?
เขาได้บอกคุณด้วยหรือเปล่าว่าเขาจะไปมาตอนไหน
Nope. And he doesn't tell me when to tell you to fuck off.
ไม่อะ และ เขาก็ไม่ได้บอกฉัน ด้วยว่าเมื่อไหร่ ที่ฉันจะต้องบอกให้คุณอยู่ห่างๆ อ่า แหละไม่เป็นมิตรเลยอะ ถ้าไม่ดีละ สำรวจดีกว่านะฮะ เนี่ย ตาวูดแมนเนี่ย น่าจะเป็นลูกค้าขาประจำด้วย มีรูปติดโชว์หราขนาดนี้ ว่าไง
He a regular?
เขาเป็นขาประจำเหรอ
I don't know who you're talking about.
ไม่รู้ว่าคุณหมายถึง
The one with the bald head and the beard.
ใคร ก็ ก็ไอคนที่หัว ล้านมีหนวดเครานั่นไง
Never seen him.
ไม่เคยเห็นมาก่อน อะไรเนี่ย เป็นไปไม่ได้หรอก แก้วน้ำเนี่ย
Whose is that?
อันนี้ของใคร
Someone who left.
คนที่เพิ่งไปไง ไม่น่าใช่นะฮะ ถ้าเพิ่ง ถ้าไปแล้วอ่ะ ก็ควรจะเก็บแก้วไป
Enough already. Just tell me where he is.
เออพอได้ แล้วน่ะบอกมาสิว่าเขาอยู่ไหน
I told you. I don't know.
ฉันไม่รู้ ก็บอกไปแล้วไง เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ กล่องไม้ขีดไฟ
A lot of these walk out the door?
อันนี้อยู่ ข้างนอกเหรอ
Yeah, it's called advertising.
ใช่ มันเป็น อ่า การโฆษณาน่ะ
Huh.
อ่า
You get a refund?
เดี๋ยวจะคืนเงิน
Fuck you.
แล้ว
The word's getting out.
เฮ้ย กวนตีนเขาอีกนะ วูฟเอ้ย สำรวจต่อไป ทางนี้ล่ะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ โหล อะไรอ่ะ
Let me solve the mystery for you.
เดี๋ยวฉันช่วยไข ปริศนาให้นะ
They're pickled eggs.
มันคือไข่ ดองอ๋อไข่ดองฮะ
Oh, I know what they are.
ผมรู้หรอกนะมันคืออะไร
I'm just trying to figure out why anyone would eat this.
แค่นึกอยู่ว่าทำไมคนถึงมันอยากกินของพันนี้ ก็นั่นน่ะสิ ไข่ธรรมดาก็อร่อยแล้ว อันนี้ อ๋อ ตู้กดนี่ฮะ บุหรี่ Huff and Puff นะชื่อยี่ห้อ กดได้ไหมอ่ะ
Damn.
<laughs> เออ ลืมไปเอาตังค์ให้ไอ้ไอ้เฟสไปหมดแล้วนี่ว่า เวรกรรม ต้องหาตังค์ใหม่ละ กูจนครับ เต็มที่คงได้แค่น้ำเปล่า
Stools in this place.
เอามันพูดเลยเว้ย ที่นี่มีแต่อะไรทุเรศไปหมดเลย เดี๋ยวนะ มีคนเดียวเท่านั้นเหรอเว้ย
There's only one right next to you.
ก็เห็นอยู่ว่ามีคนเดียวนั่งข้างๆอยู่นี่ไง ที่ว่าทุเรศน่ะ
You gonna order something?
นี่จะสั่งอะไรหน่อย ไหมหรือจะมานั่งกวนใจลูกค้าฉันเนี่ย
Or you just here to bother my customers?
หันไปมองโต๊ะสนุก แทงซะหน่อยไหม
You know what I mean.
คุณก็รู้นี่ว่าฉันหมายถึงอะไร
Give me a Midas Gold.
เอาไมดัสโกมาเลย ทองไมดัส
You want a lime?
หมายถึงน้ำมะนาวอะเหรอ เออ
Sure.
ไม่มี ตังค์
I think they have some at the bar down the street.
ฉันว่าบาร์อื่นก็คงมีให้อะนะ เหมือนจะไล่ เรา
It's funny.
คิดว่ามันตลกอะเหรอ
Yep. Think it's fucking hilarious.
เออโคตรตลกเลย ขำมากมาย
It was all right.
เออ ไม่เป็นไรหรอก ขำได้ขำไป เฮ้ย เงี้ยไม่อ้อมค้อมแล้วฮะ
This is serious, Holly.
จัดไป นี่ซีเรียสนะฮอล
Harboring a fugitive is gonna get you in as much trouble as he's in.
ลี่ การให้ที่พักกับผู้ หลบหนีเนี่ยมันจะทำให้คุณ เดือดร้อนมากกว่าเขาอีกนะ
You could lose everything.
คุณจะสูญเสียไปทุกอย่างเลย เฮ้ย เสียงน้ำ ห้องน้ำดังเพราะมีคนอยู่ ไอ้วูดแมนแน่เลย ทีนี้มึงปกปิดไม่ได้แล้ว ห้องน้ำนี้ใช้เฉพาะ อ่า ขาประจำแล้วก็พนักงานนะ เท่านั้น tough shit เนี่ยผิวปากสบายยังไม่รู้ ไอ้นี่ก็ก้มหน้าก้มตา บรรยากาศไม่ค่อยสู้ดีมาละฮอล
Holly, you're out of paper towels in the...
ลี่กระดาษทิชชู่คุณ เอ่อ หมด <laughs> จ้องหน้ากัน ยิ้ม <laughs> โอ้ เฮ้ย อะไรเนี่ยฮะ ปรับอารมณ์ไม่ทันเลย อย่าทำมีพิรุธมากเฮ้ย เราแค่มาถามเฉยๆ นี่ผมยังไม่ปักใจนะครับว่า Woodsman ทำ แต่ว่าเอาเป็นผู้ต้องสงสัยหลักก่อน อย่างนี้กันแล้วกันนะฮะ ผูกมิตรไว้
Saved your beer for you.
นี่ฉันเก็บเบียร์ไว้ให้นายเลยนะ
Holly wanted to clear it, but uh, I said no.
ฮ อลลี่นี่จะเก็บแล้วตอนแรกอ่ะ ฉันก็บอกว่าอย่าเพิ่งนะ
He'll be back.
เดี๋ยวเขาก็กลับมา
Now here you are.
ตอนนี้ก็มาแล้วไง
You and me been going at it for hundreds of years.
แกกับฉันเนี่ยเป็นเกาเหลากันมาหลายร้อยกว่าปีแล้วนะ
Through fight.
ฉันละเบื่อการต่อสู้ตบตีกันเหลือเกิน ก็นะ เหมือนกันนั่นแหละ
Well, Woody, that makes two of us.
เอ่อ วู ดดี้ ฉันก็เหมือนกันนั่นแหละนะ ไอ้นี่หลับไปยัง
In luck,
ยังไม่หลับ
I decided to switch seats.
<laughs> แกโชคดีนะ วันนี้ฉันอยากจะเปลี่ยนที่นั่ง อ้าวอ้าวอ้าวมีปัญหา นี่ต้องเบาๆไว้ก่อนฮะ ไม่อยากมีเรื่องเท่าไหร่
I just want to talk.
ฉันแค่อยากจะไป คุย
This doesn't have to go like this.
ไม่เห็นจะต้องวุ่นวายอะไรเลย ตามันบอดข้างหนึ่ง
Maybe he don't want to talk to you.
เขาคงไม่อยาก คุยกับนายหรอก
Why don't we let him tell me that?
ให้เขาบอกเองดีกว่าไหม
It's okay, Gren.
ไม่เป็นไรนะเกรน แต่เกรนนี่มาจากตำนานนิทานไหน มันยังไม่ได้กลายร่างนะ ไอ้พวกนี้โดนเกลเมอร์หมดฮะ มันก็จะเป็นมนุษย์ธรรมดา มา เปิดอกคุย กัน
It's funny. Just a minute ago, no one seemed to know who you were.
ตลกดี นะเพราะเมื่อ กี้เนี่ยเหมือนไม่มี ใครรู้จักนายเลยสักคน
Yeah.
เออ ก็นะ
Everyone knows you.
ทุกคนก็รู้จักนายดีหมาป่าตัวโตดุร้าย
Big bad. Now I'm the bad guy and you're sheriff.
แต่ตอนนี้ฉัน ดันกลายเป็นคนร้ายแทน และนายก็เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
Kind of fucking
โลกแม่งไม่ยุติธรรม
Come on, Woody.
<laughs> ไม่เอา นะ วูดดี้
You know why I'm here.
นายก็รู้นี่ว่า ฉันมาทำไม
You want to know what happened.
แกอยากรู้เรื่องที่เกิดขึ้นงั้นเหรอ
Amongst other things, sure.
มากกว่าเรื่องไหนเลยแหละ
It's funny. The shit you're willing to do for money.
ตลกดีนะ งานที่นายทำเนี่ยเพื่อ เงิน
I'd walked past her place for weeks.
ฉันน่าจะเดินผ่านบ้านเธอไปซะตั้งนานละ
Didn't look like it.
เธอดูเหมือนจะไม่มีอะไร
She had money.
แต่เธอก็มีเงิน
I was sure
ฉันมั่นใจเรื่องนั้นได้เลย
that she wouldn't
และเธอก็คงไม่อยากจะมีเรื่องมีราวอะไร เธอนี่ใครอ่ะ เฟสเหรอ
I was gonna rob her.
ฉันกะจะปล้นเธอ น่ะ
And the night I finally get up the nerve to do it,
พอตกค่ำ ฉันก็กล้าทำ
there you are.
แต่แกก็ มา
Fucking things up for me.
ทำให้ทุกอย่างพัง หมด
You were just in the wrong place at the wrong
แกมาผิดที่ผิดเวลามาก
I wasn't there to save her.
ฉันไม่ได้กะจะช่วยเธอ อะไรเนี่ย
What are you talking about exactly?
นี่แกพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่
Red Riding Hood,
หนูน้อยหมวกแดงไง
her grandmother.
เอา แล้วก็ย่าของ เธอ
I was there to rob 'em.
ฉันไปที่นั่นน่ะ เพื่อกะจะปล้นจี้พวกเขา
But when I showed up, they were already there,
แต่ว่าพอฉันโผล่มาแกก็อยู่ที่นั่นแล้ว
lying in I only saved her 'cause I thought she might give me a reward.
นอนอยู่บน เตียง ที่ฉัน ช่วยพวกเธอน่ะก็เพราะว่า ฉัน คิดว่าเขาน่าจะให้รางวัลฉัน
She didn't give me shit.
แต่เขา ไม่ได้ให้อะไรฉัน
Except a bunch of people thinking I'm something I ain't.
เลยวะ เว้นแต่มีคนที่คิดว่าฉัน เป็นอะไรที่ฉันไม่
I played along as long as I could.
ได้เป็นน่ะฉันก็เลยเล่นตามน้ำ ไป
The only thing I managed to get from it was a free drink every now and again.
อ่าแต่ว่าเราไม่ อยากจะรู้เรื่องนี้น่ะ ถามไปตรงๆเลยฮะ
A lot of good that did.
Did you kill Faith?
นายเป็นคนฆ่าเฟสหรือเปล่า
Faith?
ฮะ
Who's that? The girl you were beating on this morning.
เฟสเหรอใครอ่ะ ผู้หญิงที่นายตบเมื่อเช้าไง
No,
ไม่ไม่ ไม่
no, no, I, I was here.
ฉันอยู่ที่นี่นะตอนนั้นน่ะฉันสาบานได้
I swear. Doesn't look good when a girl you were just smacking around shows up dead hours later.
แล้วมันแปลกไหมล่ะที่ผู้ หญิงที่นายเพิ่งทำร้ายไปน่ะดันตายอีกหลายชั่วโมงต่อมา
She's dead?
เธอตายแล้วเหรอ
Bigby, listen, I,
บิ๊กบีฟังนะ
I'm a piece of shit, okay?
ฉันรู้ฉัน มันหลอยถ้อยมันทุเรศ
I know that.
ฉันรู้ดี
I hit that girl, I did.
ฉันตบผู้หญิง
I, I shouldn't have, but
คนนั้นฉันทำจริงๆแล้วก็ ไม่ควรทำแต่ฉันไม่ได้ฆ่าเธอ
I didn't kill her. You believe me, right?
นายเชื่อฉันใช่ไหม
They're gonna string me up, Bigby.
พวกนั้นจะแขวนคอ ฉันบิ๊กบี
You said it looks fucking bad.
อย่างที่นายบอก
It looks really
มันฟังดู แย่แย่มากๆแต่ว่าฉันไม่ใช่คนทำเขาอยู่ที่นี่
bad, but I didn't do it. He was here.
จริงๆนั่นแหละเรื่องจริงนายอำเภอ
That's the fucking truth, Sheriff. You see?
ใช่เห็นไหมบิ๊กบีขอละ
Bigby, please. You can't.
นายทำไม่ ได้นะ
They'll throw me down the witching well.
พวกนั้นจะโยนฉันลงไปใน Wishing Well
That's what they'll do. And I didn't do it.
พวกนั้นต้องทำ แน่ๆแต่ฉันไม่ใช่คนฆ่านายก็รู้ดี
You know that.
ไอ้หมอนี่มีปัญหาเยอะเหลือเกิน
Hey, stop!
เฮ้ย
This isn't what I want.
หยุดนะ ฉันไม่ได้ต้องการแบบ นี้เว้ย
Oh, shut the fuck up, Woody!
หุบปากไปนะวูดดี้
Shit ain't just about you.
นี่มันไม่ได้เกี่ยวกับแกละ
Fucking lapdog.
มันเกี่ยวกับไอ้หมากระเป๋านี่
Come sniffing around this part of town when the rich fucks in the woodlands need a shakedown.
มันแค่มาด้อมๆมองๆว่าไอ้ พวกเศรษฐีในวูดแลนด์นี่จะมารีด ไถเมื่อไหร่
Isn't that right, Bigby?
ใช่ไหมบิ๊กบี <laughs> แลบด็อก
Lapdog?
ฉันเนี่ยนะหมากระเป๋าเอาจริงดิ
Really?
เอาซะกูเสีย
Holly's sister goes missing.
หมาเลย
No one gives two shits about her.
น้องสาวของฮอ ลลี่ก็หายตัวไปแล้วไม่มีใคร
Paperwork, waiting rooms, and that bitch Snow White looking right past me, then ushering me out the fucking door.
สนใจหล่อนเลย ไม่มีเอกสาร รายงานอะไรทั้งนั้นและ นางสโนไวท์นี่ก็ไม่ สนใจฉันโยนฉันออกจากประตูอีกต่าง หาก
Anyone tell you you've got a big fucking mouth?
มีใครบอก หรือเปล่าว่าแกนี่ปากหนาพูดมากเหลือเกิน
Well, it gets bigger.
จะหนามากกว่านี้ก็ได้นะ Big Mouth เป็นสำนวนนะครับแปลว่าพูดมากโอ้อะไรเนี่ย
Good.
โอ้ดีจุงดีเลยนี่โอ้ที่บอกว่าใหญ่กว่านี้ก็คือแบบนี้ใช่ไหมอือหือตัวอะไรเนี่ย
Should have walked out of here when you had the chance.
ควรจะรีบเดินออกไปตอนที่ มีโอกาสนะ
Come on, you're scaring the lady.
ไม่เอา นะทำให้ผู้หญิงกลัวนะไม่ต้องห่วงฉันหรอกอ้าวนี่ก็กลายร่างเหมือนกันมันยักษ์โทรเลยโอ้โอ้เฮ้ยเอาแก้วเบียร์ไปกินเอ้าเจ๊เดี๋ยวดิต้องการอาวุธโอ้พัดลมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกดยากได้แล้วเว้ยงานนี้ก็กะจะไม่มีเรื่องนะสะบัดสะบอมเหมือนเดิมเอ้ยโอ้โยนกูไปไหนโอ้
Don't worry about me.
Huff and Puff เลยไหมล่ะนี่มันตัวอะไรเนี่ย วายหืมแน่ๆต่อยโอ้โหไม่สะทกสะท้านบิ๊กบีกลายร่างเหอะกูขอละ อย่างนี้สู้ไม่ได้หรอกจงเป็นหมาป่าเดี๋ยวนี้เอ้ยเอานี้ไปกินจิ้มเลย โอ้ยแค่นี้ไม่เป็นไรพวกเฟเบิลมันรักษาตัวเองได้ทีหลังโอ้โหกระอักเลือดแล้วฮะโอ้เห็นแล้วเจ็บแทนจะเอากูไปไหนอีก เออ นี่ก็ไม่ช่วยเลยนะ Woodman อะไรก็ได้ช่วยกูที เฮ้ย อะไรคลืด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  อือหือ มาแล้ว มาแล้ว ซูเปอร์ไซย่าร่างสอง โอ้โห เฮ้ย มาเลย บุกเข้ามา วาย อืม พละกำลังเพิ่มขึ้นเว้ย เอาอีกสักนิดหนึ่ง อีกสักนิด เตะเลย เตะ เจ้าอีกไหม อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไล่ นี่ จิ้มซะเลย ยังอยากจะไฟอีกเหรอ ไฟขี่คอแม่งเลย <laughs> มา เออ ควรหน้า ฮะนะ กรีดคอ โหดมาก เอ้ย จิ้ม จิ้ม เอ้ย ไม้สนุก ใช้คมมาก เอ้ย เข่า นี่ นี่
He's had enough.
ล้มซะ เฮ้ย เขาเจ็บตัวพอแล้ว โอ้โห มีฉีกแขนทิ้งด้วย ไม่เอาดีกว่านะฮะ เราไม่ควรจะทำอะไรขนาดนั้น เอาแค่พองาม กลัวกันเลยทีนี้ เฮ้ย ของมันขึ้น เราจะคืนร่างไงเนี่ย ไม่มีตังค์ซื้อเกลเมอร์ด้วย หรือว่าหายได้เอง
Whiskey.
วิสกี้หน่อย <laughs> ไม่กล้าแหยมเลย <laughs> เฮ้ย ไม่พอใจ
Double.
เอาเบิ้ลเลย อืม มันต้องอย่างนี้สิ อ่า เอาให้เต็มที่นะ <laughs> หมดขวด จะได้เบาใจลง เอ้า หายแล้วเหรอ แล้วยังไงต่อ จ่ายตังค์ไหม เฮ้ย ลืมไป กูไม่มีตังค์นี่หวะ <laughs> เชีย ด
It's not like you were gonna pay for it anyway.
เออ ไม่เป็นไรหรอก ช่างมันเถอะ วูดแมนยังอยู่ เฮ้ย แปลกนะ ทำไมมันไม่หนีวะตอนที่มันมี
Don't even think about it.
ช่วงชุลมุน อย่าแม้แต่จะคิดเชียว
Is this the type of treatment I can expect if I let you take me in?
นี่คือสิ่ง ที่นายจะปฏิบัติ กับฉันใช่ไหม ถ้า ฉันยอมให้นายเอาตัวฉันไปเนี่ย มันก็ไม่ขนาดนั้น ถ้าแกวิ่งหนีสิ เจอหนักกว่านี้อีก
If you run, it'll be worse.
ถ้าแกวิ่งแล้วก็มันจะ หนักกว่านี้แน่นอน
Trust me.
เชื่อใจได้เลย แต่มันไม่วิ่งนี่หว่า เฮ้ย ใครมา ไอ้อ้วนแน่เลย
Right, I got a hundred bucks for the first bloke that can tell me something about a girl named.
เอาละฉันจะให้ร้อย หนึ่งกับ คนแรกที่บอกเรื่อง เกี่ยวกับผู้หญิงที่ชื่อ โอ้โห เพิ่งจะเห็นละ เฮ้ย มัวแต่กินอมยิ้ม
Fuck.
ชิปหายแล้วไง เดี๋ยวมึงเจอกู มา มา เฮ้ย วูด วูดแมน เดี๋ยวเดี๋ยว หนี ทำไมเห็นไอ้หมอนี่แล้วมันหนีเอาไอ้นี่ก็หนีอีกชิบหายแล้วให้กูเลือก เฮ้ย ตายแล้ว Woodman เองอาจจะไม่ทำนะแต่กูอยากได้โจทย์ใหม่อะ โอ้ยขอจัดการไอ้นี่ก่อนไอ้นี่น่าจะรู้เยอะ กว่า
Fuck, man. That's not necessary.
เฮ้ยไม่เห็นจะไม่ต้องทำขนาดนี้เลยอ่ะ Woodman ออกประตูหลังไปแล้ว
He's the one you want, not me.
เขาเป็นคนที่แก ต้องการไม่ใช่ฉัน
Your brother won't be saving you this time.
น้องชายแกมาช่วยไม่ได้อีก แน่คราวนี้
Come on. You're under arrest.
มาเร็วแกถูกจับ
I told you I didn't do it.
แล้ว ฉันบอกแล้วไงฉันไม่ได้เป็นคน
Then you got nothing to worry about.
ทำ งั้นแกก็ไม่เห็นต้องห่วงอะไร คือ Woodman นี่ผมว่าผมปล่อยไปก่อนดีกว่านะฮะผมเริ่มคิดว่าน่าจะไม่ใช่คนทำแล้วแหละเพราะว่าถ้ามันกูโดนจับได้จริงๆอ่ะมันจะหนีไปตั้งแต่แรกแล้วฮะแต่นี่มันไม่ยอมหนีมันมาหนีเอาตอนที่ไอ้อ้วนนี่มาแสดงว่าไอ้สองคนนี้มีเรื่องกันฉะนั้นผมจัดการไอ้นี่ก่อนเลย ทำไมมีแสงไฟวับวาบ เหมือนจะมีตำรวจอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวนะใจเย็นก่อน มีคดีอะไรแน่เลย
Do anything stupid, and I'll throw you down the witching well myself.
อ๋อ ล็อกเสาไว้เลยฮะแต่คิดจะทำอะไรโง่ๆแล้วก็ฉันจะโยนแกลง Wishing Well ด้วยตัวฉันเองเลย Wishing Well นี่คืออะไรเดี๋ยวขอไปหาข้อมูลก่อนนะฮะน่าจะเป็นเอาไว้สำหรับพิพากษาพวก Fable นะ โอ้ มี crime scene ตายละ แล้วเราจะเข้าไปได้ไหมเนี่ย ไอเราก็ไม่ใช่พวกนี้ด้วย <laughs> มันคนละพวกกัน เอ้าบีส ทำไมมาล่ะอย่าบอกนะว่าเป็นบิวตี้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปแล้วแอบเข้าไปเลยอะ <laughs> เอ้าเห็นใจเย็นนะอย่าเพิ่ง ขอดูก่อนเอ้า นี่ก็ถึงกับต้องอาเจียนเลยเหรอ อาจจะเป็นศพศพใคร โอ้ที่เดิมเลยอ่ะ ใครทีนี้ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อจบแล้วนะฮะอ่ะดูตอนต่อไปกันดีกว่า
We had something very special.
เรา ต่างมีอะไรที่พิเศษ
Where's your brother?
น้องชายแกอยู่ไหน
Fuck you!
ไปตายห่าซะ
Give me one good reason I should tell you anything.
ให้เหตุผล ที่ฉันควรจะบอกแกสิ
Serial killer.
ฆาตกรต่อเนื่องอะ
Oh, oh my.
โอ้ไม่นะ
A serial killer?
ฆาตกรต่อเนื่อง โอ้พระเจ้าเป็นหนึ่งในพวกเราอีกต่างหาก
God, and it's one of us.
Wait, the woodsman's still walking the streets.
เดี๋ยวนะ วูดแมนยังอยู่ข้างนอกนั่น
We've got to put a lid on this.
เราจะต้องจับตาดูให้ ดี
Can't manage it.
ถ้าคุณ จัดการไม่ได้เราก็จะไปหาคนอื่นทำแทน
Find someone who can.
I found out where she's been staying.
ผมรู้แล้วว่าเธออยู่ที่ไหน
No, she's here. You must have seen her.
ฉันรู้ว่าเธออยู่นี่นาย ต้องเห็นเธอแน่
What are the two of you hiding?
พวกนายปกปิดอะไรไว้
Not saying anything.
ขอบคุณที่ไม่บอกอะไร
Doesn't matter.
สำคัญด้วยเหรอ
You just want to punish someone.
บางทีนายอาจจะหาคนมาลงโทษก็ได้นะเราจัดให้ได้
Huh. What did you do?
นี่คุณทำอะไรลง ไป
Friend on friend.
มิตรสหายกับมิตรสหาย
At the end of the end.
นะตอนสุดท้ายของจุดจบ
Jesus Christ,
พระเจ้าช่วยบิ๊กบี นั่นคุณเห รอ
Is that you?
The Wolf Among Us episode สองครับ ตอนต่อไป Smoke and Mirrors หมอกควันและกระจก เอาละครับ มาดูผลสรุปกันดีกว่านะฮะ ก็เราให้เงินเฟสไหมครับ เราเป็นส่วนมากที่ให้เงินเฟสนะฮะ แล้วบอกความจริงกับบีสไหม ก็ <laughs> มันก็ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เกินมานิดนึงนะ แล้วก็เราเป็นส่วนมากที่ไปหาโทสก่อนนะฮะ แล้วก็ทำให้เจ้าชายลอเรนซ์ตายนะครับ เราช่วยไม่ ไม่ได้ทัน อ้าว งั้นแปลว่าจะช่วยได้ทันเหรอ ไม่รู้สิ เราตั้งผู้ต้องสงสัยหลักเป็นบูธแมนนะฮะ เป็นส่วนก็ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็ไม่ได้มากมายอะไร อันนี้ก็เราเป็นส่วนมากที่เลือกจับ Twitter D ก่อนนะฮะ แล้วก็ปล่อยบูธแมนไป อันนี้ก็ไปเสวนากันเอาเองนะครับ ที่เว็บของเขา Telltale Games นะครับผม ก็จริงๆมันก็มี spoil ไว้เรียบร้อยแล้วแหละ แต่ห้าม spoil ในนี้นะเว้ย ไปคุยกันข้างนอก โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ The Wolf Among Us episode ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งนี่ก็จะทำไปยาวๆ เช่นเดียวกับเกมอื่นนะฮะ จะเล่นสลับกันไปนะครับ โปรเจกต์มันจะได้ดูแบบมีอะไรไม่น่าเบื่อนะครับ อะไรที่เล่นเกมเดียวแล้วก็เล่นนานๆไปมันก็อาจจะทำให้แบบเบื่อแล้วก็ไม่มีแรงจูงใจที่จะเล่นต่อนะครับ ต้องหาอย่างอื่นมากระตุ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ฉะนั้นคนที่อยากจะดูโปรเจกต์อื่นด้วยนะฮะ หรือว่าดูอ่าโปรเจกต์ที่อ่าตัวเองสนใจอะไรเงี้ยก็อดทนรอนะครับ เดี๋ยวมันจะมาเองนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ อยู่ที่ระยะเวลา ซึ่งการทำแต่ละคลิปนี้ก็ระยะเวลาค่อนข้างเยอะนะครับ บวกกับการอัปโหลดด้วยมันใช้เวลาค่อนข้างสูงนะครับ นะ มันก็ต้องขอความเข้าใจจากทุกคนนะครับ ในณจุดๆนี้ เพราะว่าคนบางคนบอกว่า เฮ้ย ทำนั่งหน้าคอมแค่นี้ ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย ก็แป๊บเดียวก็ขึ้น จริงๆก็ชีวิตผมก็ไม่ได้เล่นอะไรแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะครับ ก็มีงานทำมีเรียนอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดนะครับ ฉะนั้นขอให้ทุกคนเข้าใจนะครับ ไม่ใช่แค่ผมคนเดียว ทุกๆคนที่ทำคอนเทนต์แบบนี้ด้วยนะครับ โอเคก็พลามามากพอแล้วนะฮะ อ่ะ อย่าลืมเช็คสำหรับทุกท่านก่อนออกจากโรงภาพยนตร์นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่โปรเจกต์หน้า และก็โปรเจกต์นี้เช่นเดียวกัน The Wolf Among Us ครับผม ไว้พบกันใหม่ episode ที่สอง สวัสดีครับ